สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับคืนวันจันทร์ที่ 1 เมษายน
ครับ
วันนี้คอฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลอังกฤษแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแฟนสิงโตน้ำเงินครามก็คงจะ
อืม
มีอะไรทำกันตอนเย็นนะฮะคือทานข้าวไปแล้วก็ดูฟุตบอล
ครับ
นะครับฟุตบอล เอฟเอ คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับนัดแข่งใหม่หลังจากที่เสมอกันมาในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ2-2 วันนี้ก็มาแข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาที่จะว่าไปแล้วอาจจะแปลกๆไปสำหรับบ้านเรา
<laughs> ใช่
นะเพราะว่า 6:30 ตอนเย็นนะฮะ 18:30 น.เวลาที่อังกฤษก็เที่ยงครึ่ง
ครับ
นะครับเที่ยงครึ่งนะฮะนานๆจะมีฟุตบอลแข่งเที่ยงครึ่งทีแล้วก็เป็นฟุตบอล นัดใหญ่ด้วย
อืมอืม
นะครับซึ่งก็นัดนี้สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แรกที่ทางด้านของอังกฤษนั้นเขาปรับเวลาคืนสู่สภาพก่อนปีใหม่
ครับ
นะครับก็จะกลับมานะฮะเตะกันในเวลาอย่างบอลอังกฤษที่เคยมาวันเสาร์ตอน 4 ทุ่มนะฮะเสาร์จากนี้ไปก็จะเป็นตอน 3 ทุ่ม
อืม
นะครับแล้วก็ฟุตบอลเอฟเอคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแข่งใหม่นะครับเชลซีก็เล่นในบ้านนะครับก็มีผู้ตัดสินก็คือฟิลิปดาวนะฮะเราไม่มีภาพอะไรเลยใช่ไหมฮะ ถ้าไม่มีภาพจะได้ แจ้งผล แล้วก็จบ ไม่มีภาพใช่ไหม นะฮะแล้วก็การแข่งขันนั้นช่วงประมาณสัก 20 นาทีแรกเนี่ยก็จะค่อนข้างอึดอัดหน่อย
ครับ
อืม
นะแต่ก็เป็นบอลคุณภาพนะฮะ
ใช่ฮะ
เป็นบอลคู่คุณภาพมากนะฮะแล้วก็เล่นกันได้สนุกตื่นเต้นและพอมีสกอร์ในช่วงต้นครึ่งหลังนาทีที่ 49 ควนมาต้านะครับตักบอลให้กับเดมบาบาและก็ยิงให้เชลซีนำ 1-0 แล้วก็เป็นประตูชัยไปในลูกนั้น
จบเลย
ใช่
นะครับจบเลย
ครับ
ไม่มีภาพก็จบเลยกันแล้วกันจบแล้ว
อืม ผู้ชนะก็จะเข้าไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเข้าไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมรอบรอง
ครับ
ก็จะเตะกันวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนที่สนามเวมบลีย์
ใช่ครับนี่แหละฮะนี่เป็นลูกประตูชัยฮะ
ลูกนี้ฮะ
ขาดูขาเขานะยาวมากนะฮะโอ้โหคุณเดมบาบานี่นะฮะ
ยังไม่ใช่ลูกนี้ เฟอร์ดินานด์ประกบห่างเกิน
นี่นะฮะนี่แหละฮะโอ้โหนาทีที่
นี่ เห็นไหมฮะ
49 นะครับ
อืม
ซึ่งการแข่งขันนัดนี้ทางช่อง 7 เขาก็ถ่ายทอดสดด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็ได้ชมกันนะครับพอมีประตูปุ๊บเนี่ยนะครับเชลซีก็มีโอกาสจะได้ลูกที่ 2 หลายครั้งนะครับ เป็นบอลที่โอ้ครึ่งหลังสนุกมากนะเป็นบอลคุณภาพแล้วก็เล่นกันได้ สมกับเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่
อืม
นะครับพลาดนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลย
ใช่
นะฮะ
ฟานเพอร์ซี่ก็มีโอกาสฟานเพอร์ซี่ที่เป็นสำรอง
นี่ฮะ ลูกนี้เหลือเชื่อมากท่านผู้ชมครับลูกนี้สุดๆนะฮะ นาทีที่ 61 นะฮะดูนะฮะ
นี่
เฮอร์นันเดสนะฮะโอ้โหดูสิฮะมงจอๆนะครับแต่ปีเตอร์เช็คปัดได้ด้วยมือซ้ายดูสิฮะ
ตี โอ้โห
โอ้โห นี่แหละฮะ แล้วก็เชลซีก็มีโอกาสนะฮะยิงเข้าหน้าต่างนะฮะข้างประตูไป แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
เสมอชนะไปเชลซีชนะไป1-0นะครับ
อืม
ก็เข้าไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แมนยูก็มีโอกาสได้เพียงแค่ ถ้วยเดียว
ถ้วยเดียว
นะฮะใช่ฮะ
ถ้วยเดียวแล้วก็แต่ว่าค่อนข้างจะแบบเบอร์นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สองทีมนี้เนี่ยเมื่อวันเสาร์เพิ่งเตะบอลลีกมาเองนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เว้นวันหนึ่งคืนวันนี้เตะละโอ้โห
โอ้โหเนี่ยฮะ
โปรแกรม
วันเสาร์นั้นแมนยูก็เล่นตอนหัวค่ำ
หัวค่ำ
เจอกับซันเดอร์แลนด์ก่อนแล้วก็เก็บตัวจริงไว้หลายตัวนะฮะเพื่อจะมาเอาตัวจริงมาเจอกับเชลซี
อืม อืม
นะฮะเชลซีก็แข่งเวลา 4 ทุ่ม
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่แหละครับก็ผ่านพ้นไป